Project Manager ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการวางแผน สู่การทำงานเบื้องหน้าที่เป็นเบื้องหลังอีกที
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ Microsoft นะวันนี้วันที่ 3 ในการมาอยู่ตรงนี้นะคะตื่นเช้าทุกวัน ก็โอเคค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศเบื้องหลังของการอบรม สถานที่ก็จะเป็นบริษัท Microsoft นะคะ ซึ่งเรา set up ทำเป็นห้องส่งออกไปเลยนะคะ วิทยากรทีม Technical Admin ต่างๆ ก็จะมารวมกันเพื่อ support นะคะ ผู้เรียนอยู่ที่นี่ด้วยกัน อันนี้จริงๆแล้วเป็นวันที่ 3 ของการอบรมแล้วนะคะ ก็จะดูบรรยากาศแบบว่าไม่ค่อยยุ่งเท่าวันแรกเท่าไหร่นะคะ ก็จะชิลๆหน่อย
เดี๋ยวฉันก็ออกมาห้องด้วย ใช่ แต่ว่าฉัน
งานนี้ก็ต้องเป็น MC เองด้วยนะคะ ก็จะมีอัปเดตแล้วก็ปรับสคริปต์กันนิดหน่อยค่ะ หลักๆก็กล่าวเปิดปิดการอบรมนะคะส่งต่อให้วิทยากรหรือเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรเองนะคะ ติดกัน 7 วันเลย ยกเว้นวันแรกนะคะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยเราต้องให้น้องเป็นแทนนะคะ เพราะว่าต้องมา run คิวเอง เนื่องจากมันมีในเรื่องของพิธีเปิดใช่ไหมคะ มันจะต้องมีการสลับปรับเปลี่ยนนะคะ ผู้กล่าวเปิดถึง 4 ท่านด้วยกัน บางท่านก็มาด้วยตัวเอง บางท่านส่งคลิปมา บางท่านก็เป็น call Teams meeting เข้ามานะคะ เราก็ยังเป็น MC ฝึกหัดอยู่นะคะ ช่วงนี้ ก่อนจะถึงวันงานนะคะ แอบไปย้อมหงอกนิดนึง วิทยากรบรรยายวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์เอกสิทธิ์ค่ะผอ.จากสพทนะคะ อาจารย์เอกนะคะยังมีช่องนะคะ ที่เป็นการแต่งเพลงด้วย AI ด้วยสามารถไปกด follow กันได้เลยนะคะ หลังจากที่ส่งให้วิทยากรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเป็นช่วงเช็คนะคะ หลังบ้านว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ระบบที่เราใช้ในการสมัครเรียน ลงทะเบียนทำข้อสอบ เอกสารมันก็เหมือนแพลตฟอร์มหนึ่งเลยค่ะสำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะที่เราทำขึ้นมาหลักๆก็จะเป็นการประสานงานถ้าเกิดว่าเอ้ยมันเกิดปัญหาอะไรอะไรมากๆเข้าเราก็ต้องแจ้งทีมหลังบ้านแล้วว่ามันติดอะไรหรือเปล่าเราก็จะเป็นช่องทางการติดต่อของเราก็จะแบบหลักๆอยู่ที่ Facebook เราก็จะมีทีมทั้ง Technical Support ส่วนมากก็ติดปัญหาเรื่องทาง Technical เข้าไม่ได้บ้างติดตรงนี้บ้างว่าบางท่านก็อาจจะไม่คุ้นกับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ
เหมือนมีข้อจำกัดเนาะ
เหมือนมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างก็จะให้ส่วนมากก็ให้แคปมาแล้วทีม tech เราก็จะดูว่าอ๋อมันเกิดปัญหาอะไรและให้แก้ไขยังไง
หลังจากการอบรมจบแล้วนะคะ ก็จะมีการแข่งขันประกวดคลิปวิดีโอต่อด้วยค่ะ อันนี้ก็มีการถ่ายรูปกับทีมไว้หน่อยนะคะ แบบว่า run smooth มาก
สาวแก่งนะ สาวเก่งครับ แล้วก็ไวมากทำงานไวมากตอบสนองเร็ว เจ้านายรักด้วย ใช่ทุกคนใน Microsoft ก็รัก
นี่เป็นหนึ่งในผู้บริหาร Microsoft นะคะ
ใช่ อันนี้เราพูด fact นะ คือเราไม่ได้พูดอวยจริงๆ ตอนลุงอยู่เนี่ยแบบว่างานเร็วมากครับ ออกเร็วมาก แล้วก็น้องๆก็ชื่นชมด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ ถ้าว่างๆกลับมา Microsoft อีกก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แอบแวะมาดูอีกงานหนึ่งนะคะ ก็เจอเจมี่ค่ะ ซึ่งเจมี่เนี่ยเขาจะช่วยดูกราฟิกให้กับโครงการ AI for Teacher ด้วยนะคะ เด็กสมัยนี้เก่งนะคะ ยังเรียนอยู่เลย แต่ว่าน้องก็ทำงานไปด้วยเลยค่ะ ซึ่งบางทีก็ให้เจมี่ช่วยออกแบบ UI บางหน้าในระบบให้ด้วยนะคะ
เรียกว่า
ดี
ดีใช่แล้วเขาเองเขาก็ชวนทำอะไรหลายอย่างด้วย มันเป็น
ตัวอย่าง
เขาเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพาเราเปิดโลกมากๆเลยครับ
ก็มีสำลัก อันนี้เป็นช่วงเมาส์มอยค่ะแล้วเราก็จะมีการแบบอะไรแบบนี้ค่ะ
วิทยากรอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เจนนี่นะคะ จะสอนในเรื่องของ AI ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AI สำหรับการทำงานการศึกษาหรือว่าธุรกิจนะคะ มีอัปเดตกับทีมTechnical Support กันนิดนึงค่ะว่าตอนนี้หลังบ้านมีอะไรที่มันแบบว่ามี issue ไหม หรือมีอะไรให้อยากช่วยประชาสัมพันธ์ไหมนะคะ
ส่วนมากเวลาจะมีโครงการอะไรอย่างเงี้ยจะคิดเป็นภาพใหญ่ๆก่อนไปก่อนแล้วแบบว่าเออมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งที่เป็นภาพใหญ่ๆเนาะหลักๆเลยการเป็น Project Manager Timeline เป็นเรื่องสำคัญนะคะแบบเราต้องเป็นคนกำหนดเองแล้วว่าช่วงไหนจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาย่อยๆอีกทีแล้วก็ต้องควบคุมให้มันเกิดตามไทม์ไลน์ที่เราวางไว้เนาะอันนี้หลักๆเลยพวกวางไทม์ไลน์แล้วก็ time management ตัวเองจริงๆก็มองภาพใหญ่ให้ออก แล้วก็มีคนที่ช่วย cross check เราละกัน
ต้องบอกว่าเราไม่ได้จบด้านการเป็น Project Manager มานะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์แสงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้มีหรือว่าวิธีการขั้นตอนนะคะอาจจะไม่ได้อธิบายหรือว่าพูดตามหลักการที่มันควรจะเป็นหรือว่ามันมีมานะคะ ก็จะเป็นการแชร์ในส่วนของประสบการณ์ในการทำงานนี้มากกว่าค่ะ แล้วเราก็เพิ่งจะทำหน้าที่นี้ได้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ ก็เป็นโครงการที่ 3 ของเรานะคะ ที่ได้ทำในหน้าที่ของ Project Manager ค่ะ เป็นการใช้ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาร่วมกับการเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ จบงานแล้วนะคะ เราก็ไปหาอะไรแซ่บๆกินกัน